ค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันบ่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูนะคะลูกๆอ่าวันนี้นะครูกัลจะพาเด็กๆ มาทำการ์ดวันแม่ ดีไหมคะเด็กๆ ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ เรามาทำการ์ดวันแม่กันนะคะเอาละค่ะเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆไปเอากระดาษ เอ สี่ นี่นะคะ กระดาษ เอ สี่ แล้วก็กระดาษนิตยสาร หรือใครมีกระดาษสีที่บ้านนะคะ ก็ใช้กระดาษสีได้ แต่อันนี้ครูกัลทำสำรองไว้เฉยๆนะคะทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ โดยการเอานำกระดาษนิตยสารหนึ่งแผ่น กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นมาเท่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ อ่า เรามาทากาวกันก่อนนะคะครูกัลก็จะทากาว ทากาวนะ ขออนุญาตทากาวแป๊บหนึ่งอ่า ทากาวรอบเลยอ่าอ่า ทากาว ทากาวให้ทั่วนะคะ อ่า ทาเสร็จแล้วใช้กระดาษสีขาวนี่นะคะ ใช้กระดาษสีขาวมาทับลงไปอีกทีนึง ให้ให้ให้เท่าๆนะคะ อ่า ใช้กระดาษสีขาวทับ กระดาษ เอ สี่ เนี่ยแหละค่ะ ทับลงไป รีดให้เรียบนะคะ พอรีดเสร็จแล้วดูซิว่ามันเท่ากันไหมไม่เท่า เราก็ใช้กรรไกรตัดให้มันเท่าๆกัน เพราะขณะที่เราปะกระดาษลงไปมันอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดตาม อ่า นะ ใช้กรรไกรตัด ตัดให้มันเท่าๆกัน อ่า ตัดออกเลยค่ะอ่า ตัดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาพับดู อ่า มาพับแบบนี้นะคะ พับให้มันอยู่ในกึ่งกลาง อ่า อ่า พับกึ่งกลางให้ได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเด็กๆก็ไปหยิบกระดาษนี้ออกมานะคะ เนี่ยแผ่นนี้นะคะ เนี่ย เอามากะเอามาทาบกับสีขาวดูจะเล็กกว่าสีแผ่นใหญ่นี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาเด็กๆก็พับแบบนี้นะคะ พับให้เป็นรูปแบบนี้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ใช้ดินสอหรือให้ผู้ปกครองช่วยร่างให้ก็ได้นะคะ เนี่ยล่าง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 มาโค้งโค้งโค้งนะคะ โค้งมาแบบนี้ให้เป็นรูปหัวใจ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรตัดให้เป็นรูปหัวใจนะคะ เนี่ยตัดตามรอยที่เราโค้งไว้ อ่า ตัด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  อ่า ตัดตามให้เป็นรูปหัวใจนะคะ อ่า ได้ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ให้ขาดออกจากกันเสร็จแล้ว เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่า พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ทากาวนะคะ ทากาว ทากาวตรงนี้ตรงหัวมุมด้านนอก นี่นะคะ ทากาวเลยนะคะ ตรงหัวมุมนี้ อ่า อ่า รอบรอบข้างด้วย นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็มาปะตรงกึ่งกึ่งกลาง นี่นะคะกะให้มันอยู่กึ่งกลางเลย นะคะกะให้อยู่กึ่งกลางแล้วก็ รีดให้เรียบ นะคะ อ่ามันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เป็นรูปหัวใจ นะคะเป็นรูปหัวใจตรงนี้นะคะ ที่เห็นแผ่นสีขาวๆเนี้ยคุณครูก็จะให้สำหรับเด็กๆเขียนข้อความข้างในนี้นะคะอ่านะคะดูคุณครูก็จะเขียนข้อความว่า หนูรักแม่อ่าครูกันก็จะเขียน เขียนว่าหนูรักแม่เนี่ยครูกันก็จะเขียน ข้อความหรือเด็กๆก็สามารถเอารูปมาปะมาแปะในนี้ได้นะคะ อ่าเขียน หนูรักแม่ค่ะ อ่า อ่าลักษณะหรือจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะเปลี่ยนสีตกแต่งให้สวยงามเราก็หัวใจพับไว้อย่างนี้ก่อน นะคะส่วนรอบนอกอย่างนี้เด็กๆอยากจะตกแต่งเป็นรูปหัวใจหรือจะเป็นลายอะไรก็ได้นะคะให้เด็กๆวาดใส่เข้าไปแต่ของครูกันก็จะวาดรูปหัวใจ อ่า วาดตกแต่งเข้าไปให้สวยงามใส่เข้าไปหัวใจหลายๆสีก็ได้ค่ะเปลี่ยนสี นะคะเด็กๆก็ใส่เข้าไป อ่าใส่ไปเรื่อยๆ นะคะก็ยังไม่เสร็จดีนะคะเสร็จแล้วครูกันก็อยากจะตกแต่งตรงนี้บ้างข้างนอกครูกันก็ใช้กรรไกรตัด ตัดโค้ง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  อ่าดูให้มันสวยงามนิดนึง เสร็จแล้วครูกันก็อยากได้เป็นรูปหัวใจอีกครูกันก็ไปเอากระดาษสีขาวเนี่ยค่ะ จะเป็นรูปหัวใจหรือเป็นรูปดอกไม้ก็ได้นะคะ อ่าตัดแล้วก็มาตกแต่ง อ่าตัดไว้ก่อน อ่าถ้าเด็กๆไม่ถนัดเหมือนอย่างของครูกันเนี่ย เด็กๆก็สามารถเอ่อ วาดรูปก่อนเหมือนเมื่อกี้ที่ครูกันให้ให้เด็กๆดูนะคะ อ่า ก็จะแปะอย่างนี้ แปะรูปหัวใจมาแปะ ตกแต่งให้สวยงาม ค่ะ อ่าแบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการ์ดที่สวยงามเห็นไหมคะอ่านะคะ ข้างในเราจะเอารูปคุณพ่อคุณแม่มาใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เอารูปคุณพ่อคุณแม่มาใส่เอารูปคุณแม่มาใส่รูปหนูมาใส่ แล้วก็เขียนข้อความน่ารักน่ารักใส่ข้างล่างนี้ได้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะได้การ์ดที่สวยงามแล้วค่ะ แค่นี้หรือตรงนี้เด็กๆอยากจะทำอะไรอีกก็ได้ ถ้าเป็นกระดาษสีนะคะอ่าถ้าเด็กๆมีกระดาษสีสวยๆเด็กๆก็สามารถเอากระดาษสีทำได้นะคะ ค่ะเวลาทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เขียนข้อความน่ารักน่ารักเราไปกราบคุณแม่นะคะ ในวันแม่นะคะ เด็กๆทำเตรียมไว้พอถึงวันแม่เสร็จ เด็กๆก็ไปกราบที่ตักคุณแม่สวยๆนะคะ ค่ะ วันนี้ครูกันก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ